ดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจำนวนเต็มนะคะของน้องๆชั้นม หนึ่ง เทอมหนึ่งนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าจำนวนเต็มมันคืออะไรจำนวนเต็มก็คือจำนวนที่มันมันเต็มอ่ะมันไม่ใช่เศษส่วน นะคะ ไม่ใช่เศษส่วน นะคะถ้าเป็นถ้ามันเป็นเศษส่วนก็จะไม่เป็นจำนวนเต็ม และมันก็จะไม่ใช่อะไรด้วย ทศนิยมเนาะจะไม่ใช่จำนวนที่เป็นทศนิยม จำนวนเต็มของเราเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะอันได้แก่อันแรกเลยนะคะอันแรกเลยนะคะจะเป็นจำนวนเต็มศูนย์ และก็จำนวนเต็ม บวกนะคะ แล้วก็จำนวนเต็มลบนั่นเอง อ่านี่คือจำนวนเต็มของเรานะคะวิธีการดูเนาะเด็กๆจ๋าไอ้เจ้าจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวเนาะก็คือเลขอะไรนั่นเอง เลขศูนย์นะคะมีเลขศูนย์ตัวเดียว จำนวนเต็มบวกเนี่ยมันคือจำนวนนับ น้องลองนับเลขสิ นับยังไงลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบวกมันก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่ง นะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆ ทีนี้จำนวนเต็มลบเนี่ยเวลาสังเกตจำนวนเต็มลบง่ายมากๆมันจะมีเครื่องหมายลบ เนี่ยมีเครื่องหมายลบอย่างเงี้ยหน้าตัวเลขเขาก็จะเรียกว่าจำนวนเต็มลบนะคะโอเค ทีนี้ไอ้จำนวนเหล่านี้มันสามารถเขียนให้อยู่อยู่ในเส้นจำนวนพวกนี้ได้ เส้นจำนวนนี้หนูจะต้องเออเคยเห็นแล้วเนาะ ต้องเคยเห็นตั้งแต่มมหนึ่งแล้วเพราะมสองก็จะใช้เหมือนกันในเรื่องของจำนวนจริงนะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูว่าจำนวนของเราเนี่ยถ้ามันอยู่บนเส้นจำนวนเนี่ยมันคืออะไรศูนย์ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะทางด้านขวาของเลขศูนย์เนี่ย มันก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะเห็นไหมลูกถ้ายิ่งไปทางขวา เลขของเราก็จะมีค่าเป็นยังไงคะลูกมากขึ้นเลขของเราก็จะมากขึ้น ถ้าไปทางซ้ายนะคะเลขของเราก็จะต้องตรงข้ามก็จะมีค่าน้อยลงนะคะน้อยลงอ่าไปทางขวา มากขึ้นไปทางซ้ายมันจะน้อยลงค่ะ เราจะใช้หลักการนี้แหละลูกในการที่เราจะไปเปรียบเทียบจำนวนเต็ม อ่ะทีนี้วิธีการดูเนาะการเปรียบเทียบจำนวนเต็มเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่แม่นจะทำไม่ได้เลย เห็นไหมลูกอย่างเช่นลบสี่ ลบสี่เนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายอ่าดูนะ กับลบหนึ่งน้องสังเกต ถ้าอยู่ทางด้านซ้ายมันจะน้อยแสดงว่าลบสี่เนี่ยมันจะน้อยกว่าลบหนึ่ง น้อยนะคะและอันนี้มากกว่าใช่ไหมถ้าลบสี่กับลบหนึ่งอยู่ทางซ้ายมันจะน้อยกว่าอยู่ทางขวามันจะมากกว่าเพราะฉะนั้นวิธีการเปรียบเทียบจำนวนเต็มอันดับแรกเลย ง่ายๆถ้าจำนวนที่มีค่าลบนะคะติดลบมากอ่ะ ติดลบมาก ติดลบมากมันจะเป็นไงลูกมันจะมีค่าน้อยติดลบมากจะมีค่าน้อย อ่า ติดลบมากค่ามันจะน้อยลงต่อไปค่ะ จำนวนเต็มศูนย์ เราจะเห็นนะจำนวนเต็มศูนย์เนี่ย มันจะต้อง มากกว่าใครเสมอ มากกว่าจำนวนเต็มลบค่ะลูกมากกว่าจำนวนเต็มลบ โอเคไหมและ จำนวนเต็มบวก จะต้องมากกว่าใคร มันจะต้องมากกว่านี่จำนวนเต็มบวกครูอยู่ฝั่งนี้จะต้องมากกว่าศูนย์ และ จำนวนเต็มลบ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบจำนวนเต็มกัน ลบสามกับลบหนึ่งยิ่งติดลบมากจะมีค่าน้อยค่ะแสดงว่าลบสามเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าลบหนึ่งน้อยกว่านะคะนี่น้อยกว่าลบหนึ่งค่ะ สี่กับลบสองจำนวนเต็มบวกจะมากกว่าศูนย์และจำนวนเต็มลบเสมอแสดงว่าสี่เป็นจำนวนเต็มบวกจะต้องมากกว่าจำนวนเต็มลบก็คือสี่มากกว่าลบสอง ต่อไปห้ากับลบแปด ห้ากับลบแปด ห้าเป็นจำนวนเต็มบวกจะต้องมากกว่าเต็มลบเสมอโอเคห้ามากกว่าลบแปด ศูนย์กับลบเจ็ด ศูนย์จะต้องมากกว่าจำนวนเต็มลบเนาะเพราะว่าศูนย์มันตรงนี้ จำนวนเต็มลบอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องใส่มากกว่า ต่อไปสิบกับสิบแปดโอ้โหเปรียบเทียบได้ตั้งแต่ตอนประถมแล้วค่ะครูขาก็ใช้หลักการเดิมค่ะ อยู่ทางด้านขวามันจะเพิ่มขึ้นนะสิบแปดมันต้องไปทางด้านขวาสิบแปดก็ สิบก็จะน้อยกว่าสิบแปด ต่อไปค่ะข้อหกลบสิบเจ็ดกับลบหนึ่งติดลบมากจะมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นลบสิบเจ็ดจะน้อยกว่าลบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะได้เจอตอนม หนึ่ง เทอมหนึ่งนี้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูต่ายด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจคอร์สม หนึ่ง เทอมหนึ่งนะคะสามารถสมัครเรียนได้เลยนะคะโดยทัก inbox นะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ